เหรียญเสมา จปร.เสด็จพ่อรัชกาลที่ ห้า เนื้อเงิน จัดสร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เหรียญเสมา จปร.นี้เป็นที่นิยมกันมาก พระพิธีใหญ่และปลุกเสกโดยหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เหรียญเสมา จปร.เป็นเหรียญที่สร้างขึ้นมาตามวาระโอกาสอันเป็นมหามงคลเพื่อให้เป็นที่ระลึก โดยเหรียญรุ่นนี้ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพ่อรัชกาลที่ ห้า ทรงมีพระมหากรุณาโปรดเกล้าให้จัดสร้างขึ้น เพื่อพระราชทานแก่เด็กหญิงและเด็กชายตามหัวเมืองต่างๆ ที่พระองค์ได้ทรงเสด็จประพาสเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เชื่อกันว่าในสมัยนั้น พระองค์ทรงพระราชทานด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง จึงเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่ได้รับพระราชทานเป็นอันมาก เหรียญเสมา จปร.นี้จึงถือเป็นของสูงที่หากใครได้บูชาครอบครองแล้ว ย่อมนำความเป็นมงคลมาสู่ตนเองและครอบครัว คนในสมัยก่อนจึงหวงแหนเหรียญจปร.นี้มาก ชาวบ้านมักจะเก็บไว้บูชาที่บ้าน หรือร้อยใส่เชือกคล้องคอไว้เพื่อป้องกันภัยอันตรายต่างๆ และพุทธคุณก็โดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ เหรียญนี้มีอายุมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ปีแล้ว ยังสวยดูง่ายๆ เป็นเหรียญที่น่าใช้น่าบูชาที่สุดเหรียญหนึ่ง เพราะส่วนใหญ่แล้วเหรียญที่ระลึกในพระองค์ท่านที่ทรงให้สร้างขึ้น ก็เพื่อพระราชทานแก่ข้าราชการฝ่ายใน ฝ่ายนอก และเชื้อพระวงศ์ชั้นสูง จะมีเพียงเหรียญเสมา จปร.ปี สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ รุ่นนี้เท่านั้น ที่พระองค์ทรงให้สร้างขึ้น เพื่อแจกเฉพาะเด็กๆชาวบ้าน ด้านบนของเหรียญจะทำเป็นหลอดสำหรับร้อยสายเพื่อคล้องคอ ตามประวัติคือเสด็จพ่อรัชกาลที่ ห้า ทรงได้นำเหรียญรุ่นนี้ไปให้หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกให้ ซึ่งหลวงปู่เอี่ยมท่านถือได้ว่าเป็นพระอาจารย์ของเสด็จพ่อรัชกาลที่ ห้า จึงเป็นที่หวงแหนของชาวบ้านเป็นยิ่งนัก เพราะพุทธคุณสูงและหายากมาก บูชาติดตัวช่วยให้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย และเป็นเมตตามหานิยม เสริมโชคลาภดีมาก และเป็นสิริมงคลดียิ่งนัก สนใจทักมาสอบถามได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ